สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lijia ทำอะไรกันอะ วันนี้จะมีแค่มิงก่อนนะคะ วันนี้จะมาโชว์ทำเอ่อไก่ซีอิ๊ว เคยทำไปแล้วรอบหนึ่งรอบที่สอง เปิดไฟก่อน ใช่ แล้วก็ ใส่น้ำมัน ว่าเราจะผัดพวกเครื่องอะไรพวกนี้ก่อนนะคะ ให้มันแบบว่าหอมๆหน่อย หอม เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำร้อน ใส่น้ำที่ต้มไว้ ก็จะใส่พวก เอ่อ นี่ซีอิ๊วของเราค่ะ ที่เรานำเข้ามาจากบ้านเกิดป๊าป๊า แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่เยอะหน่อย จริงๆก็ เป็นคนไม่ค่อยตวงอ่ะ ก็ใส่ลงไป คือซีอิ๊วมันจะไม่เค็มมาก มันจะเป็นแบบเค็มกลมกล่อม เพราะงงเค็มกลมกล่อมคืออะไร คือมันไม่ได้แบบเค็มปี๋อย่างเงี้ย ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วเราก็จะมีซีอิ๊วดำด้วย ใส่ตามอารมณ์ แล้วก็ ซอสหวาน ใส่เห็ดและน้ำเห็ดลงไปด้วยกันเลย คือเห็ดเนี่ยเราใช้เห็ดแห้ง แล้วก็ต้องมาแช่น้ำก่อน แล้วน้ำเห็ดก็จะแบบหอมมาก จริงๆมีเห็ดอันนี้ด้วย เขาเรียกว่าเห็ดกระเพาะแพะ <laughs> เป็นภาษาจีนแล้วแปลตรงตัว ไม่แน่เราอาจจะนำเข้ามาให้ทุกคนได้กินกันค่ะ อร่อยมาก โอเค คือเมื่อกี้ลืม เราจะใส่น้องซินนามอนลงไปด้วย มันก็จะหอม ชิมกันสิว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อืม ต้องเพิ่มอีกหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้องไก่ลงนะคะ ไก่นี้เป็นสะโพก เพราะว่าน้องไม้ชอบสะโพก แม่ก็ชอบสะโพก ป๊าก็ชอบสะโพก หลังจาก สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วอ่ะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็ปล่อยให้น้องแบบนอนอยู่อย่างนั้น อีกสักครึ่งชั่วโมง โอเค ก็ผ่านไป น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว นะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ กินกันแล้ว ว้าว น่ากินมาก แล้วก็เพิ่มอันนี้ไว้จิ้มได้ ซีอิ๊วของเราค่ะ ติ้ง ใช่ ก็ตกแต่งด้วยผักชีนิดหน่อย เป็นอันเสร็จแล้วโอ้ย เสร็จแล้วค่ะ <laughs> คลิปแรกก็อภัยกันด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรแปลกๆ
แปลกทั้งคลิป
แปลกทั้งคลิป